ท่านผู้ชมครับ ต้องเฝ้าจับตาดูกันดีๆนะฮะ สำหรับชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะ บริเวณเขตรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สอง นะฮะ เอาละสิท่านผู้ชมครับ หยุดยิงเนี่ย ไม่มีอยู่จริงอย่างแน่นอน รอบที่สามเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย ทางฝ่ายกองทัพภาคสองของเรานะครับ ไปตรวจพบ นะฮะแล้วก็สามารถบันทึกคลิปวิดีโอเอาไว้ได้ว่าทหารกัมพูชานะฮะ มีความเคลื่อนไหวแบบผิดปกติ และรีบเร่งเร่งด่วน จนผิดสังเกต นะฮะบริเวณทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหาร เพราะมีรถ ประมาณ สามถึงสี่ คัน นะครับ และมีการขนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆขึ้นรถปิกอัพ สีดำสองคัน นะฮะและหนึ่งในนั้น มีรถ พยาบาลด้วยหนึ่งคัน นะฮะ ซึ่งภายในคลิปเนี่ย มันเหมือนกับว่าทหารกัมพูชาเนี่ย กำลังรีบเร่ง ขนย้าย อาวุธต่างๆเนี่ยไปที่ใดที่หนึ่ง สักที่หนึ่ง นะฮะ เพื่อเตรียมการในการตอบโต้ฝ่ายไทย อย่าลืมนะครับว่าเขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ นะฮะถ้ามันเตรียมอาวุธพร้อมเมื่อไหร่ มันเปิดฉากเมื่อนั้น อันดับแรกมันก็จะเริ่มยั่วยุก่อน พอยั่วยุเสร็จมันก็จะ ตะลึมบึ้มทันทีเลย ซึ่งตรงนี้นะครับ ยังไม่มีรายงานออกมานะครับว่า ในการขนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารกัมพูชาเนี่ยมันขนย้ายไปที่ไหนแต่ผมเชื่อว่า ทางกองทัพภาคที่สอง คงจะทราบแล้วว่า เขมรขนย้ายไปที่ใด นะครับ เพราะฝ่ายเราก็มีการตรวจตรวจตา นะฮะบินโดรนตรวจสอบ ส่องกล้อง แอบดูเขมรอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ว่าเขมร มีความเคลื่อนไหวอะไร นะฮะ โดยเฉพาะภายในคลิปนี้นะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับบอกว่า ฝ่ายเขมรเนี่ยมีทั้งขนปืนเล็ก อาร์ พี จี แล้วก็มีทุกอย่างเลย นะฮะ โดยเฉพาะในการถ่ายเนี่ยนะครับ ฝ่ายไทยเราเนี่ยยืนถ่ายระยะไกลนะฮะยืนถ่ายจาก บริเวณภูมะเขือ แต่กล้องเนี่ยชัดมาก นะครับ ส่องไปจนเห็นเขมร บริเวณทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหาร ก็แถวแถวบริเวณช่องคานม้านั่นแหละฮะ นะครับห้วยตามาเลียช่องคานม้าประมาณนั่นแหละฮะ นะครับเพราะว่าจุดภูมะเขือเนี่ยเป็นจุดสูงข่ม ที่สามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาได้อย่างชัดเจน นะครับ และกัมพูชาเนี่ยจะขึ้นจะลงปราสาทเขาพระวิหารเนี่ย ไทยเราก็จะเห็นได้หมด นะฮะ เอาละสิ มันแปลกๆนะ นะครับ หรือมันกำลังเติม กำลังขนย้ายไปที่ใดที่หนึ่ง นะฮะเพราะ ฝ่ายกัมพูชามันก็มีการเผยแพร่คลิปในการสร้างฐานใหม่ สร้างบังเกอร์ใหม่ หลังจากที่ถูกไทยเนี่ยไล่ทุบไล่ตีลงไปนะฮะ มันก็ไปทำบังเกอร์ใหม่ทำฐานใหม่ เสริมนะฮะทำเป็นบังเกอร์ คอนกรีตเสริมเหล็ก อย่างแน่นหนา นะครับโดยมีทั้งพระทั้งเณร ช่วยกัน ในขณะที่ฮุนเซนนะครับก็มีการสั่งการด่วน นะครับให้มีการเกณฑ์ทหารเกณฑ์ อย่างต่อเนื่องนะฮะ เพราะว่าในการรบกันที่ผ่านมานั้น ฮุนเซนเนี่ยสูญเสียเป็นอย่างหนัก สูญเสียทหารอย่างมาก ที่เก็บได้ก็ดี ที่ไม่ได้เก็บเนี่ยก็เยอะแยะเลย นะฮะตามคูลงคูเลต ตามข้างถนนต่างๆมันไม่ได้มาเก็บนะฮะ มันเก็บเฉพาะที่มันเก็บได้มันเก็บเฉพาะ ที่เป็นนายทหารของมันเท่านั้น ส่วนทหารบ้านทหารรองเท้าอีแตะ นะฮะทหารรองเท้าแตะเขมรเนี่ยมันทิ้งเลยมันไม่สนใจเลย มันปล่อยให้เน่าไปเลย เป็นปุ๋ย นะฮะ มันตอนนี้เลยนะฮะกำลังเร่งฝึก ทหารใหม่อย่างหนัก โดยข้อมูลเนี่ยเปิดเผยจาก กองทัพภูมิภาคที่สาม ซึ่งเป็น กองทัพ ของกัมพูชา นะฮะได้มีการลงคลิประบุว่าทหารรุ่นใหม่ เข้ารับการฝึกทางยุทธวิธี เห็นไหมครับ ว่ามันกำลังเตรียมพร้อม นะฮะมันเกณฑ์ทหารเข้ามาเรื่อย เข้ามาฝึกเกณฑ์ชาวบ้านเข้ามาฝึก ไม่เว้นคนเฒ่าคนแก่นะฮะ แถวแนวชายแดนเนี่ย นะครับ ที่เป็นทหารชาวบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีตั้งแต่ โอ้โหจนถึงอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็ยังมีท่านผู้ชมครับ บางคนเนี่ยถึงขั้นช็อก ตุยคาหลุมก็มี นะฮะด้วยโรคประจำตัว นะครับ เออในฝ่ายของส่วนของหนองจานหนองยาแก้ว เราก็ยังไม่ได้ไว้วางใจนะฮะ ฝ่ายไทยเราก็มีการ นะครับนำตู้คอนเทนเนอร์ มาทำเป็นรั้วกั้น ตามเส้น นะฮะตามเส้นอ้างอิงตามเส้นที่ฝ่ายไทยเรายึดมาตลอดก็คืออัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น นะฮะ เราไม่มีการลุกล้ำอยู่แล้ว หนึ่งต่อห้าหมื่นของเราไปถึงไหน เราก็ตั้งตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้น ฝ่ายกัมพูชาก็ออกมาทำคลิปเยอะแยะมากมายนะฮะว่า ไอ้พวกเสียมเนี่ยมันเอาตู้คอนเทนเนอร์มา ปิดทางเข้าบ้านนะครับเข้าบ้านไม่ได้ นะฮะ คือก็ขอร้องแล้วไง ขอร้องแล้วบอกว่าเอ้ยออกไปเถอะ นี่มันแผ่นดินของไทย เราให้คุณอาศัยมาสี่สิบปีแล้ว นะฮะ อ่าตั้งแต่เกิดสงคราม ภายในของพวกคุณ นะฮะและพวกคุณอพยพมา เราก็ช่วยเหลือ ในการให้ที่พักพิงแต่ไม่ใช่ว่าให้พวกคุณมายึด เป็นของตนเองนะฮะ เออ ในฝ่ายของคุณคุณกันจอมพลังก็ ช่วยทหารทำในเรื่องของบังเกอร์ นะฮะแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ ในการสร้างรั้ว นะครับ คือรอบนี้ ยังไงก็มีการสร้างรั้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอได้วางตู้คอนเทนเนอร์แล้วเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นรั้วแล้ว นะครับ พวกเราก็ ขอช่วยเหลือแล้วกันนะครับใครที่มี กำลังมากหน่อยนะฮะที่จะช่วยเหลือสนับสนุนนะฮะก็ ช่วยเหลือทางกองทัพได้เลยนะฮะ หากมีข่าวสารอะไรผมจะแจ้งท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ